ฉายาของท่านคือเทวดาเล่นดิน
ใช่ครับ
อาจารย์ขยายความคำว่าเทวดาเล่นดินคืออะไร
เทวดาเล่นดินคืออะไร
ครับ
มีคนบอกท่านว่าแต่งตัวสกปรกจังเลย
อ๋อ
พระบ้าบ้าบอบอแต่งตัวสกปรกจะไปเข้าวัดใหญ่ได้ยังไง
เออ
เออท่านบอกไม่เป็นไร
อืม
เดี๋ยวท่านคุกกับฝุ่นคุกกับดินเดี๋ยว เสื้อผ้าจะสะอาด
แล้ว
ใครจะเชื่อล่ะบ้าป่ะพระแบบนี้เอาไป คุกกับขี้โคลนเงี้ยแล้วจีวรจะสะอาดได้ไง
แล้วปรากฏสะอาดจริงๆเหรอ
นะครับ ก็ท่านสะบัดปุ๊บปุ๊บปุ๊บหอมฟุ้งเสื้อจีวรใหม่หมดเลย นี่คือสิ่งที่ เขาจึงพูดว่าเทวดาเล่นดินไง
อืมเทวดาเล่นดิน
นะครับนะครับ ใช่เล่นดินเนี่ยนะครับพวกดินลูกลังพวกอะไรท่านจะคุกเนาะบางคนก็คิดว่าพระเพี้ยนพระบ้าบ้าบอบอจริงๆท่านเนาะ
อ๋อเข้าใจแล้ว เออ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  แต่ที่เราได้ยินมาจะเป็นอย่างนั้นไงคือเหมือนแบบท่านจะดูเป็นพระเพี้ยนๆแบบอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่ครับ อืม อ่ะคุณดูจี้กงเนี่ย
เดี๋ยวก่อนแต่จริงๆคือท่านไม่ได้เพี้ยนนี่
อ่ะ ไม่เพี้ยนครับไม่เพี้ยน
เออ ท่านไม่ได้เพี้ยนแต่ทำไมท่านถึงแสดงออกแบบอย่างนั้นอะไรอย่างนั้น
ท่านทำเพราะว่าท่านเนี่ยนะครับวางทุกๆอย่างแล้ว
อ๋อคือสละแล้ว
ถูกครับ
โนไม่มีกิเลส
สละแล้ว ถูกครับ
ไม่ยุ่งกับอะไรทั้งปวงเลย
ถูกครับ